ตั้งใจรับผิดชอบด้วยความไม่ประมาท อดีตได้ผ่านไป อนาคตยังมาไม่ถึง ปัจจุบันเรากำลังตั้งอยู่ เปรียบเสมือนบุคคลคนหนึ่งกำลังขับรถ จะปลอดภัย หรืออุบัติเหตุ ก็อยู่ที่บุคคลคนนั้น เขาต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะความประมาท เราก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าให้เราไม่ประมาท ที่เรามีปัญหา ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ล้วนมาจากความประมาททั้งนั้น พระพุทธเจ้า ท่านได้บัญญัติศีล บัญญัติพระวินัย เพื่อให้บุคคลที่มีอินทรีย์บารมีอ่อน ที่ยังไม่เข้าใจ ยังเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในความประมาท ไม่ให้ล่วงละเมิดในสิกขาบท ตั้งแต่พระวินัยที่ละเอียด ขนาดกลาง ขนาดหนัก พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บัญญัติศีล บัญญัติพระวินัยไว้สำหรับพระอรหันต์ ไว้สำหรับสามัญชน ความเป็นพระของเรา ความเป็นเณร ความเป็นอุบาสก อุบาสิกา หรือเป็นตำรวจ ทหาร ข้าราชการนั้น ที่จะเป็นไปเต็มรูปแบบ ทั้งกายทั้งใจ มันต้องเกิดจากความประพฤติ เกิดจากการปฏิบัติของเรา ทั้งกาย ทั้งวาจา และทางจิตใจ เราแต่งตั้งกันได้ ก็เพียงแต่งตั้งทางสมมุติ แต่ความประพฤตินั้นจะไม่มีใครแต่งตั้งเราได้ นอกจากตัวของเราเอง ความรับผิดชอบ เป็นคุณสมบัติที่จะนำทางเราไปสู่ความเป็นคนดี เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง ปฏิบัติสมควร คนเราจะมีคุณธรรม มันจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบ มีความรู้ มีความเข้าใจนั้น ยังไม่เพียงพอ มันต้องมีความรับผิดชอบ ถ้าใครมีความรับผิดชอบน่ะ คนคนนั้นก็ชื่อว่าเป็นคนดี ใครไม่มีความรับผิดชอบ เขาก็เรียกว่า คนนั้นเป็นคนไม่ดี คนที่รับผิดชอบ คือบุคคลที่เอาตัวรอดในทางที่ดี คนที่ไม่รับผิดชอบ คือคนที่เอาตัวไม่รอด แม้แต่ตัวเองก็ยังปกครองตัวเองไม่ได้ ด้วยเหตุผลนี้ ไม่ว่าเราได้รับหน้าที่อะไร เราต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ อย่างเต็มร้อย เห็นความสำคัญในสิ่งที่เราได้รับมอบหมาย เราต้องการจัดการ ต้องเคลียร์ อย่าได้ประมาท คนเขามองกันว่า คนโน้นรับผิดชอบ คนนี้ไม่รับผิดชอบน่ะ ความรับผิดชอบนี้ จึงเป็นการทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท วัดวัดหนึ่ง เขาก็ต้องมองว่า มีพระรูปไหนรับผิดชอบดี เณรรูปไหนบ้างรับผิดชอบดี ญาติโยมคนไหนบ้างรับผิดชอบดี เป็นที่ไว้วางใจของเพื่อนสหพรหมจารี ที่บ้าน ที่ครอบครัว เขาก็มองว่า ใครบ้างที่รับผิดชอบดีน่ะ พ่อแม่ ลูกๆหลานๆน่ะ เขาทำงานบริษัท หรือราชการ เขามองกันว่า ใครบ้างรับผิดชอบ ใครบ้างไม่รับผิดชอบ ความรับผิดชอบนี้ จัดเป็นหมวดของศีล ถ้าใครมีความรับผิดชอบน้อย ชื่อว่า บุคคลนั้นมีศีลน้อย คนที่รับผิดชอบน้อย หรือไม่มีความรับผิดชอบนั้น จึงไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย ที่จะเข้าถึงธรรมะ ความรับผิดชอบนั่นแหละ คืออาการของศีลด่าง ศีลพร้อย ศีลขาด พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เราไปโทษคนโน้นคนนี้เป็นสาเหตุ สาเหตุนั้นอยู่ที่ความประพฤติของเราเอง เราไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น เช่นความแก่ ความเจ็บ ความตาย เรามีข้อแม้ว่า เรายังไม่รวย ลูกหลานยังไม่เป็นฝาเป็นฝั่ง ขอโอกาสอย่าแก่เจ็บตายเลย อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ ทุกๆอย่างนั้น ย่อมมีเหตุมีปัจจัย ทำไมพระพุทธเจ้าน่ะ เสด็จดับขันธปรินิพพานมาแล้ว 2,500 กว่าปี ทำไมถึงมีญาติโยมประชาชนเคารพนับถือ มันก็ต้องมีเหตุมีปัจจัย ธรรมะ ที่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คนเรานั้นน่ะ มันไม่เห็นโทษเห็นภัยในความประมาท คิดว่า ไม่เป็นไร คงไม่มีปัญหา สิ่งที่มันจะไม่มีปัญหานั้นเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าความคิด คำพูด การกระทำ ทุกท่านทุกคน ต้องรับผิดชอบในความประพฤติของตัวเอง เราจะไปบ่นให้ลูกให้ภรรยาว่า เขาไม่เคารพนับถือนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม เราไม่คิดว่า ตัวเองนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ภรรยา ทำให้ลูก หรือทำให้คนอื่นเขาไม่เคารพนับถือ เพราะทุกคนนั้น ยินดีที่จะเคารพนับถืออยู่แล้ว แต่ว่าตัวเราเองนั้น ประพฤติตัวเองไม่เหมาะสม เพราะเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ ตั้งอยู่ในความประมาท อยากคิดอะไรก็คิด อยากพูดอะไรก็พูด อยากทำอะไรก็ทำ เหมือนกับคนไม่มีสติ คนเราน่ะ ถ้ามันอยากคิด อดคิดไม่ได้ ถ้ามันอยากพูด อดพูดไม่ได้ มันอยากไป อดไปไม่ได้ อย่างนี้มันเรียกว่าความเคยชิน ที่เราเป็นคนประมาท เป็นโรคประสาทโดยไม่รู้ตัว ร่างกายของเรานี้ เดินด้วยอาหาร ใจของเรานี้ เดินทางด้วยธรรมะ เราจะเข้าถึงธรรมะได้ มีทางเดียว คือความรับผิดชอบ พระอาทิตย์นั้น เขาเดินทางสม่ำเสมอ นาฬิกาที่ดีๆราคาแพงๆนั้น เขาก็เดินสม่ำเสมอ ชีวิตของเราต้องมีปฏิปทาที่ดีๆ ที่มันเกิดจากความรับผิดชอบ การงานที่เราปฏิบัติอยู่น่ะ พระพุทธเจ้า ให้เราปรับใจ ปรับวาจา ปรับการกระทำของเราเข้าหาเวลา เพราะเราจะได้ฝึกจิตใจของตัวเอง ถ้าอย่างนั้น เราก็ไม่มีการฝึก การปฏิบัติ เพราะใจของคนเรานั้น มันไม่มีตัวไม่มีตน ต้องอาศัยกาย อาศัยวาจา อาศัยการกระทำเป็นเครื่องฝึก ถ้าเรารักความสุข เกลียดความทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะความสุขนั้น เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราดีใจ ชอบใจ เพราะความทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ ความไม่พอใจ ความขัดเคือง ส่วนใหญ่ความสุขนั้น เราจะไม่ได้พิจารณาเลย เวลาความทุกข์เกิดขึ้น เราถึงรับเอาไปเต็มที่ เพราะสองอย่างนั้น เปรียบเสมือนลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก ถ้าจะให้เข้าไม่ออก มันก็ต้องตาย เมื่อมันมีชอบใจแล้ว มันก็ต้องมีไม่ชอบใจ อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทุกคนได้สร้างบารมี สิ่งสองสิ่งนี้น่ะ ที่เราจะมีความสุขความทุกข์ได้ ก็เป็นเพราะเราไปยึดไปถือ เป็นเพราะเราไปปฏิเสธ พระพุทธเจ้า ให้เราทำใจให้สงบ ให้ทำใจให้เกิดปัญญาว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรจะจีรังยั่งยืน อย่างเรานั่งสมาธิอย่างนี้เป็นต้น มันปวดขา เราไม่ขยับ เราไม่สนใจ นานๆไป มันก็หายปวด หายปวดแล้ว นานๆไป มันก็ปวด มันสลับกันอย่างนี้แหละ ถ้าเรามัวไปเอาความสุขในการหลับนอน การกิน การเล่น การเที่ยว มันก็ทำให้เราเสียเวลา เราไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้ทำใจให้สงบ ไม่ได้ทำใจให้เกิดปัญญา ความไม่รับผิดชอบ ถึงเป็นเหตุแห่งความเสื่อม ตกต่ำ ถ้าเราอยู่ในครอบครัว ก็ทำให้ครอบครัวเรามีความทุกข์ ถ้าเราอยู่ทำงานในบริษัท ก็จะทำให้บริษัทนั้นเจ๊ง ถ้าเป็นข้าราชการ ก็ทำให้ประเทศชาติเสียหาย ไม่เจริญ ถ้าเราบวชเป็นพระ ก็ทำให้วัดนั้นเสื่อม ถ้าเราอยู่ไปหลายปี ก็จะทำให้วัดนั้นเสียหายมาก เพราะไม่ได้เป็นแบบเป็นพิมพ์ เป็นตัวอย่างของลูกของหลาน ของผู้ที่เกิดมาภายหลัง คนที่กราบที่ไหว้นั้นก็ทำใจยาก เพราะเราเป็นพระที่ไม่รับผิดชอบ ความรับผิดชอบนี้ พระพุทธเจ้าถือว่า เรื่องหยาบๆเป็นเรื่องทางกาย ที่เรามองเห็นกันด้วยตาเปล่า ด้วยได้ยินเสียง ได้สัมผัส คนที่ไม่รับผิดชอบนั้น คือคนไม่มีสมาธิ ไม่มีความตั้งมั่นในความดี ในความถูกต้อง คนไม่มีสมาธินั้น ปัญญาในภาคปฏิบัติ มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เราดูคนเก่งคนฉลาด ที่เรียนมีมาก มีใบประกาศเป็นด็อกเตอร์ บางคนตั้งหลายใบ แต่ความรับผิดชอบนั้น ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เขากว่าจะเป็นด็อกเตอร์ได้ เขาก็ต้องรับผิดชอบพอสมควร ก็ถือว่าดี แต่จะให้ดียิ่ง ต้องรับผิดชอบให้เต็มที่ เพื่อจะได้เข้าถึงความประเสริฐ ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเพื่อเสียสละ เกิดมาเพื่อรับผิดชอบ เกิดมาเพื่อตั้งมั่นในศีล ในธรรม ในคุณธรรมที่ดีๆ ที่ไม่เป็นบาป ปีเก่าได้ผ่านไป ปีใหม่ได้มาถึง พระพุทธเจ้าให้เราทิ้งอดีตไป ทุกคน ให้เราทิ้งอดีตไป แล้วมาตั้งใจใหม่ คนที่เป็นหนี้ ก็จะได้ใช้หนี้ คนที่ยังไม่รวย ก็จะได้พัฒนาตัวเองให้รวย ด้วยการเป็นคนที่เสียสละ รับผิดชอบ จิตใจตั้งมั่นในความดี เรามองดู ถ้าจะเอาคนส่วนใหญ่ที่เขาไม่รับผิดชอบเป็นประมาณนั้นไม่ได้ ต้องเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เราอย่าไปคิดว่าสมัยโน้น กับสมัยนี้ มันไม่เหมือนกัน สมัยไหนคนก็ย่อมมีความทุกข์ ย่อมมีความไม่สงบเหมือนกัน ไฟ มันก็ยังร้อนอย่างเก่า พริกมันก็ยังเผ็ดอย่างเก่า น้ำตาล ก็ยังหวานอย่างเก่า พระพุทธเจ้า ให้ทุกท่านทุกคนน่ะ ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า คือพระธรรม คือพระอริยสงฆ์ พระอริยสงฆ์ก็คือตัวเรานี่แหละ จะประพฤติปฏิบัติเป็นพระอริยสงฆ์ ใจของคนนั้น มันไม่มีคนเฒ่าคนแก่ ไม่มีคนหนุ่มสาว ไม่มีผู้หญิงผู้ชาย คือใจที่บริสุทธิ์ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ก็แตกต่างกันที่ไว้ผม มีเครื่องประดับ รักษาผิว เป็นพระเป็นโยม ก็แตกต่างกันที่เครื่องนุ่งห่มกับปลงผม แต่ร่างกาย ก็คือความแก่ ความเจ็บ ความตายนั้นเหมือนกัน ถ้าเราปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง ปฏิบัติสมควร เป็นผู้ที่รับผิดชอบ เป็นผู้ที่เสียสละ หัวใจของเราก็เป็นพระอริยเจ้าได้เหมือนกันทุกคน ไม่มีอะไรที่จะมากีดขวาง ขอให้เราตั้งมั่นในพระรัตนตรัย รับผิดชอบให้มันมากขึ้น ทุกอย่างให้มันละเอียดขึ้น เห็นคุณค่าในการเสียสละ เห็นคุณค่าในการที่เราจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบ เราจะเอาแต่ตัวแต่ตน นี้เรา นี้พ่อแม่เรา นี้ญาติพี่น้องเรา อะไรก็เราก็เราอย่างนี้ เขาเรียกว่าคนไม่รับผิดชอบ เพราะถ้าความคิดอย่างนี้ มันต้องเอาความสุข บนความทุกข์ของคนอื่น เราจะรักษาศีลห้าได้อย่างไร ศีลข้อเดียวก็อาจจะรักษาไม่ได้ อย่างไหว้พระทุกวันนี้ ถึงจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ต้องไหว้ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินี้ ถือว่าเหนื่อยไม่ได้ ถือว่ายุ่งยากไม่ได้ อันนี้เป็นความรับผิดชอบของเรา คำพูดของเราก็เหมือนกัน เวลาที่เรายังไม่พูด เรายังเป็นนายคำพูด เมื่อคำพูดพูดออกไปแล้ว คำพูดย่อมเป็นนายเรา เราต้องรับผิดชอบ การกระทำทุกอย่าง เราต้องรับผิดชอบหมด ถ้าเราไม่รับผิดชอบน่ะ ห้องนอนเราก็ต้องสกปรก ห้องน้ำห้องสุขาเราก็ต้องสกปรก ที่ทำงานเราก็ต้องสกปรก รถเราขับไปทุกวัน มันก็ต้องสกปรก รถยนต์ที่เราใช้ทุกวัน ที่เราขับไปทำงาน มันก็ต้องสกปรก เบื้องต้นของชีวิต ก็คือความรับผิดชอบ ได้แก่ศีล ภาคประพฤติปฏิบัติของเราถึงจะเข้าถึงสมาธิเข้าหาปัญญาได้ นี่ความรับผิดชอบก็ไม่มี แต่จะพากันไปพระนิพพาน มันจะไปได้อย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ไม่มีเหตุไม่มีผลที่จะต้องได้ไปนะ อย่างเรามีเงินเดือนอย่างนี้ เราก็ต้องรับผิดชอบในการใช้จ่าย พระพุทธเจ้าสอนให้เรารับผิดชอบ เก็บไว้ส่วนหนึ่ง ใช้จ่ายส่วนหนึ่ง ให้พ่อให้แม่ ให้สมณะส่วนหนึ่ง เอาทำทุนส่วนหนึ่ง ท่านให้เราประพฤติปฏิบัติตามกฎอย่างนี้ นี่เราใช้เงินกันอย่างไม่รับผิดชอบ ไม่รู้ซื้ออะไรต่ออะไร อย่างนี้มันก็ย่อมเป็นหนี้เป็นสิน โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เป็นหนี้เป็นสิน โดยไม่รู้ตัว การที่เป็นหนี้เป็นสินนี้ มันมีความทุกข์ที่สุดในโลก พระพุทธเจ้าท่านสอนเราไม่ให้เป็นคนขี้ตระหนี่ แต่ท่านสอนเราให้เราเป็นผู้ที่วางแผนในการเก็บเงิน เพราะเมื่อแก่มาเราก็ย่อมเกษียณอายุทำงานไม่ได้ เมื่อเราทำอย่างนี้ประพฤติอย่างนี้แหละ ลูกเรามันก็ดูเรา เขาก็เก็บเอาสิ่งที่ดีๆ ที่คุณพ่อคุณแม่พาเรากระทำ พาประพฤติปฏิบัติ เราก็จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ ทั้งทางกาย ทางใจ เป็นแบบเป็นพิมพ์อย่างสมบูรณ์ เราจะเอาแต่บ่นแต่ว่าอะไรให้ลูก แต่ความประพฤติของเราที่ผ่านมานั้น ถือว่าไม่เป็นที่เคารพสักการะ ไม่น่านับถือ เรื่องศีล เรื่องความรับผิดชอบนี้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ดูตัวอย่าง อย่างหลวงปู่มั่น อาจารย์ชา หลวงตามหาบัวอย่างนี้เป็นต้น ท่านถือศีล ถือพระวินัยอย่างเคร่งครัด ทั้งข้อเล็กข้อใหญ่ เหมือนกับผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นมาก เพราะท่านเป็นคนที่รับผิดชอบ ต่อหน้าที่ที่ท่านได้รับ ท่านจึงมีความรับผิดชอบ มีความประพฤติซื่อสัตย์ ซื่อตรง ไม่มีคด ไม่มีงอ ไม่เป็นกาฝาก เป็นแต่ผู้ให้ ผู้เสียสละ ผู้รับผิดชอบ ผู้ที่ตั้งมั่น ในวาระขึ้นปีใหม่นี้ ก็ขออวยชัยอวยพรปีใหม่ ด้วยคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐ อันจะนำเราเข้าหาความสุข ความสงบร่มเย็น ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านทุกคน มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ ขอให้ใจของเราเข้าถึงความสุขสงบร่มเย็นยิ่งยิ่งขึ้นไป จนได้เข้าถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ โอวาท หลวงพ่อกัณหาสุขกาโม ให้ไว้ณวันพฤหัสบดีที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2558 ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา